Welcome to Bangkok เหรอ อันนี้คือ Bangkok เหรอ ตรงไหนของกรุงเทพวะเนี่ย โรงแรมอะไร <laughs> โรงแรมอะไรมันมีช้างอยู่หน้าโรงแรมเลยวะ เอาล่ะการที่เราจะเป็นนักฆ่านั้น เราต้องแฝงตัวไปกับฝูงชนนะ เราต้องทำทุกอย่างให้แนบเนียนเอาไว้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
A few moments later.
<laughs> เปล่าเปล่าเปล่าหาของเฉยไม่มีอะไร โอ้โอ้เราเล่นครับเราเล่น อาจจะเป็นเพราะแบบเมื่อกี้มันตอนเช้าไงมันทำให้สายตาศัตรูมันดี รอบนี้เราจะมาเป็นตอนมืดแล้วกัน <laughs> ใครไม่รู้ว่าแม่งแบบตายแล้วตายเลยอ่ะไอ้นี่ไม่ได้เล่นต่อไม่ได้นะโอ้ โอ้ทุกคนกำลังพูดคุยกัน ขอยืมแอปเปิลหน่อยครับ ใครจะไปรู้ว่าแอปเปิลมันฆ่าคุณได้ หนังสือพิมพ์ยามเช้ามันดีจริงๆใช่ไหมครับคุณผู้หญิง
Nope.
เล่นโทรศัพท์เยอะๆระวังเสียสายตานะครับ
Nope.
บอกเล่นโทรศัพท์เยอะๆระวังเสียสายตา <laughs> บอกแล้วโทรศัพท์มันทำให้ตาภาพมัวเห็นปะ ยิงเหรอฮะยิงอะไร เก่งขนาดเลยเหรอ ฮะเก่งขนาดเลยเหรอ โอ้เกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้ผมเดิน เหมือนคนเขาตีกันข้างบนนะครับผมไม่รู้อะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวนี้มันเตือนนะเราระวังตัวดีด้วย อยู่ระทึกได้สักทีกลัวปากไกลแล้วเนี่ย เหมือนว่าชุดนี้คือมันจะเข้ามาที่นี่ไม่ได้สินะ ต้องหาชุดใหม่ก่อนแล้วกัน ผมเป็นครอบครัวแทนแล้วกัน เป็นพ่อครัว <laughs> เงียบเงียบ เงียบเงียบครับเป็นพ่อครัวแทนแล้วครับเงียบนะครับ เช็ดจงเช็ดโต๊ะให้เรียบร้อยเป็นพ่อครัว ถ้าเรายิงแล้วมันจะระเบิดปะ
Nope.
ไม่ใช่ไหมโอเค ผมเป็นพ่อครัวครับผมมาหาวัตถุดิบครับผมมาหาวัตถุดิบในการทำกับข้าวครับเราควรหาชุดเปลี่ยนใช่ไหมนะ อ๋อ ก็กูกลายเป็น SCP ไปแล้ว ไอ้ SCP ไอ้ตัวที่เป็นหมอ <laughs> ถ้าสมมติว่าเราเดินออกไปสภาพนี้จะเป็นยังไงวะ ฮัลโหล <laughs> มันเด่นเกิน
Nope.
จึ๊บนี่ไม่แทงไม่แทงต่อยนะฮะการ งดใช้ความรุนแรงต่อยอีกหมัดหนึ่งก็ต่อยแอะ โอเคแบบนี้น่าจะได้ปะ
Nice.
ไปใส่ <laughs> ตอนนี้เราเป็นทหารเรียบร้อยแล้ว ผมเป็นตากล้องครับมาถ่ายรูปครับ อย่ายิงตากล้องครับ โอ้อย่ายิงตากล้องครับอย่ายิงตากล้องครับ ตากล้องแบบนี้สู้นะครับ เฮ้ยร้านไข่เนื้อมีอะไรบ้างเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเป็นพ่อค้าขายเนื้อครับเอาละครับผมเอาละครับ รับเนื้อหรือเปล่าครับ เอาอะไรเอาอะไรครับกำลังเตรียมเนื้ออยู่นะครับ กระถังแก๊สเคลื่อนที่ครับถังแก๊สเคลื่อนที่มาเสิร์ฟแล้วครับ ถัง แก๊สเคลื่อนที่มาเสิร์ฟแล้วครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เข้ามาเปิด ก็คุยกันอยู่ว่าเปิดน้ำทิ้งไว้ โคตรเด็กเหี้ย ไอ้โคตรเด็กเหี้ยเขาคุยอยู่เปิดน้ำทิ้งไว้ โอเคครับโอเคครับผมปิดให้แล้วครับ พี่อย่าจริงจังนะพี่ พี่อย่าจริงจังนะพี่ จะจริงจังนะพี่แบบจริงจังไปไหนเนี่ยฮะ นี่ <laughs> ไปไหนแล้ววะเนี่ย นี่กดกิ่งกดกิ่ง นี่ไงมาแล้ว นี่ต่อย <laughs> ต่อยแม่งขอยืมใช้สถานที่หน่อยนะครับ โอเคเราเป็นเชฟแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวผมกลับมาทำอาหารให้รับเชฟนี่ ปลาคังครับปลาคังครับกับข้าวครับกับข้าว พี่จานที่เราวางยาปะ เดี๋ยวจังหวะนี้แหละ
Yeah, boy.
สวัสดีครับ ถ้าเราแบกศพข้ามมันหน้าได้อย่างเงี้ยเห็นปะ
Nope.
ไม่เห็นด้วยเหรอ โอเคไม่เห็นไม่เป็นไร มียัดใส่ลงไป เฮ้ยเซลฟี่อ่ะถ่ายด้วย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  What? คือเอารถถังของเล่นมาทำไม ไหนลองดูดิรถถังของเล่นมันร้ายแรงแค่ไหน <laughs> รถถังของเล่นนี่มันร้ายแรงจริง จำไว้นะครับคนรถถังของเล่นมันอันตรายอย่างนี้นะครับ แล้วคนแบบนี้จะเป็นอะไรวะ โอ้ โคมไฟพังครับ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับโคมไฟพัง มองไม่เห็นจริงเหรอ โอเคผมเป็นทหารมาใหม่ครับสวัสดีครับ เป็นทหารมาใหม่ครับเพิ่งมาเมื่อกี้เลยครับหยิบคีย์การ์ดไปด้วย นี่สินะไวรัสที่เขาล่ำลือกัน ไวรัสล่ำลือ <laughs> แล้วไงต่อมาถึงแล้วทำไม โอเคโอเคแล้วไงต่อเนียนเนียนไว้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 ผมเป็นคนธรรมดาครับเป็นคนธรรมดาครับ โอ้ โอ้รอดเลย <laughs> รอดพอทีโอ้ เจ๊มาอีกแล้ว ก่อนเราจะไปผมขอลองเข็มหน่อยได้ไหมเจ๊ ผมเพิ่งได้เข็มใหม่มา ไม่ใช่เข็มดิ ไม่ใช่เข็ม เข็มดิวะทำไมไม่ใช่เข็มอ่ะ จะวางยาไปแก้วนี้แล้วกันดูดิจะมีใครกินไหม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรกันเนี่ย มีคนบาดเจ็บครับมีคนบาดเจ็บ
Help me! Help me!
มีคนบาดเจ็บครับ เอาดอกไม้มาให้แล้วกัน อ่ะ เอาดอกไม้มาให้ เอาดอกไม้มาให้ครับดอกไม้ดอกไม้ บริการดอกไม้ครับ รับดอกไม้ไปดิครับ ไม่รับดอกไม้เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุกได้ไงฮะ ลุกได้ยังไงกัน นั่งรอคนตัดผมอยู่ครับ ตัดเสร็จยังครับคือผมไม่ตัดบ้างอะครับ ผมอยากตัดผมอะครับ ตัดเสร็จหรือยังเฮ้ยคนรอเยอะนะครับ งั้นเดี๋ยวผมตัดให้ก็ได้ครับถ้า มึงไม่ตัดใช่ไหม อยากตัด <laughs> อยากตัดผมเว้ย ขอพรขอพร โอ้ อันนี้ห้องสารภาพบาปใช่ไหมครับบาปคุณได้รับการอภัยโดยหมัดของพระเจ้าแล้ว